และมื้อน,นี้เราก็จะพามาส้มบรรยากาศแงมยิแงแรงของท่านหลวงิจิตว่าจะมีคนมาลินหลายบอ่อมีคนมายางหลายบอ่อแล้วหาก็จือมือคลิปที่ยวไทยนี่ก็คือถ่ายตอนวันเสาร์เนาะเพราะว่าห้องจะว่างเวิแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์มันเชื่อและมันเชื่อกบคือได้เฮ็ดเวไป,ไปเจ็ดมื้อเลย แต,แต่ในบริษัทที่เขาเห็นแว่ยอยู่มันกน็มีวันพักแต่วันเดียวก็คือวันอาทิตย์แต่ว่าบางมื้อก็มีนะแปลว่ามีโอทีมีอย่างมากกับขวกบริพักษ์ในวันอาทิตย์ก็เอาบริษัทเดาะๆไปเลยและมื้อน,นี้เขามีโอกาสจะพักวันเสาร์กับวันอาทิตย์เขาก็เลยเอามาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องในเบื้องล่ากันว่าอ่า ชาวภูไทยเขามาอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยมีการใช้ชีวิตแบบใดแล้วก็มีไปรินไปเที่ยวอย่างแน่บอและเมื่อนี้เท่ากับเลือกโลเคชั่นตัวนึงก็คือท่าหลวงเวียงจันทร์นั่นก็คือเป็นสถานที่ทวา่าเป็นแลนด์มาร์คของประเทศลาวเลยก็ว่าได้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาวถ้าใครได้เบิ่งหรือว่าได้เห็นก็นจะฮู้ยเลยว่าอันนี้คือท่าหลวงเวียงจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาว แในมื่อนี้เขาก็จะผ่ายางละขอบเขดของท่านหลวงนี่กันสันเอาไปกันเลยตรงนี้ก็แดดบดเลยเนาะเป็นเวลาประมาณโอ้ห้าโมงละตรงนี้ห้าโมงกับซีนีคุณมาลืมยางแตละแต่ว่าวันวันเสาร์นี่น่าจะบม่มีหลายปันไหน มันจะมีช่วงวันอาทิตย์เพราะวันอาทิตย์เป็นวันพักของอหลายหลายคนเพราะว่าเป็นพักล่รชัวอ,อีกส่นกับก็พักวันอาทิตย์กัทั้งนั้น,นบรรยากาศแบบงามขอดอพเดมาานี่ก็หลายเดือนและโพไดมาทานลูินจันนี่ก็ในมื้อนี้ก็ เาวางวิเญาณกะสิมายางลินนี่เขาก็จะเห็นมีคนมายางลินเดี๋ยววางรถหนะ่งอจอดรถอยู่ค้างนึง่งนี่คนมายางลินกะช่วงห้าโมงนี้คนกะสิมายางลินหลายเนะี่ยเพราะอากาศมันเย็นเลยดิก็มีคนมายางลิ้นหลายสงนี้ ับุบรีมาดดแหละแล้วลกับบุรีลงคลิปใน y o u t u กเกิดถสอว่าหลายมือแหละเพราะว่าเขาก็ค้าวิค้างงานหลายอย่างนะตั้งแต่เล่นดองไปดองซอยวดีดองเขาถึงแหละแล้วลงยังเป็นคนละแล้วลก็มาลงยีมือวันวันซุกที่ผ่านมานี่เอง ก็ดีได้เวลาช่วงนี้ก็คือมันพอนห้าโมงเลยนะมันจะเย็นๆแล้ะเริ่มมีล่มเริ่มมีอั่นมาแหละคนก็เริ่มยั้งเข้ามาหลายแหละแค่ตอนเที่ยงเที่ยงนี่้าจะว่มีเลยจะบ่มีคนเลยแตวเพราะอากาศท้อนแห้งอย่างนี้ยขณะคอยไปยังอยู่แต่ห้องก็ได้ไปใช่เดี๋ยวเอาสียางฝากันยางลอง็อกยาง ไปหอมหอบทันลวงจันทร์แล้วผบ้ได้มาจะถึงภาพไปเบิ่งหันขาเบิ่งบนหัวไขเคืองกัน่ะตัวทางนา <S <S ด้านนาข้อนี่ก็คือหนัขาหานขาหันไขเคือง ภายในเขาเขีดเตือนทาดหลวงเนาะหันมาครั้งนี้ก็เป็นธาตุหลวงเด้หันอีกครั้งนึงก็จะเป็นฮางขายเครื่องคือกันแล้วก็จะมีคนที่ถ่ายกองครับถ่ายหูถ่ายกองครับทำหูถ่ายกองครับถ่ายหูายาหายาหตาม ข้อขีดนี่แหละมันกะจะบุมีอย่างหลายดอกแต่แต่ว่ามื้อนี้เฮ่ากะสีบ่เข้าไปทางในเพราะมันน่าจะปิดแล้วที่บอกว่าห้าโมงเลยด้วยอันทางหลังเขานี่ก็คือ ประตูทางเข้าเข้าไปแบบเข้าไปกราบไหว้บูชาพระธาตุหลวงวิจันต์นี่แหละเข้า็เคยเข้าไปแล้วท่านึงก็มันเข้าไปแล้วก็สิมเงีนประวัติความเป็นมาของฮูกแต่ละฮูกอยู่ตามทางข้างนี่แหละออมออมเนี่ยตามตามทางข้างของอันนี้ไปมันก็มีประวัติความเป็นมาของธาตุหลวงวิจันต์แหละเป็นอย่างถึงเกิดมี่ธาตุหลวงวิจันต์ขึ้นมา างนางนมพาบรรยากาศงานวมแรงถ้ามีโดนทางสิบินินโดนให้เห็นั้งกันแต่ว่าวุาม้มยืนจะช่วงนี้ก็ขอเก็บเงินซื้อไปก่อนอสรุปร่มแล้วเนาะมื้อน,นี้ก็ถือว่าเฮาได้เห็นคนต่างประเทศเข้ามาย้างหลายกว่าคนล่า ฟอสิมาเป็นฟอสิมาเป็นมาเป็นกุ้มเป็นกุ้มมาจิมีกุ้มหนึ่งประมาณห้าคนสี่ห้าคนหรือว่าสิมาเป็นกูฟูเมียก็มีก็กกเห็นหลายนอน่แหลกแต่ละเขตแต่ละท้องถิ่นก็เห็นคนต่างประเทศเข้ามาเล่าได้หลายว่าิีเป็นแคมคองบ่อหรือว่า บึงท่นงานหลวงประตูไส้ท่านหลวงวิงจักนก็เห็นลหลายหลายเห็นเข้ามาหลายดีและคลิปนี้มื้อนี้เฮากะสิพาจบโดยบรรยากาศยาำแรงของท่านหลวงวิงจันนี่นอนแหละมื้อน้าเฮาจะไปถ่ายโลเคชั่นและวก็สถานที่หม่ท,ที่มีคนไปหรือว่ามี คนเข้าไปลิ้นหลายหัมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันในคลิปนี้ก็ขอขอบใจสบายดี